สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ขั้นตอนการปลดล็อกซิม แล้วก็ปลดล็อกรายเดือนสำหรับ Realme C33 นะครับ ที่ ปลดไปแล้วกลับมาล็อก หรือว่ายังไม่ได้ปลดนะครับ ก็ แก้อาการที่ไม่มีสัญญาณด้วยนะครับสำหรับบางเครื่องที่ปลดไปแล้วอัปเดตแล้วไม่มีสัญญาณนะครับ ก็โหลดไฟล์ชุดนี้มานะครับ เป็นไฟล์ firmware.rtc นะครับ หรือว่า RTC firmware สามารถแฟลชได้กับโปรแกรม RTC เท่านั้นนะครับ ก็ step นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ทำทีละข้อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ เครื่องไม่ว่าจะมา เวอร์ชันไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้เรา flash ROM 0นะครับ Official ROM นะครับ เวอร์ชัน A75 ด้วยโปรแกรม Research ดาวน์โหลดเวอร์ชันนี้นะครับ ก็มีอยู่ในแพ็กเกจนะครับ ตอนแรกจะมีแค่ไฟล์ zip นะครับ แตกไฟล์มาจะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดโปรแกรม Research ขึ้นมาครับ เปิดโปรแกรม Research ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก เฟิร์มแวร์ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมก็ browse ตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมกำลังโหลดไฟล์อยู่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมแฟลชไปแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เปิดโปรแกรม Research Download ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับเครื่องคนที่ยังไม่เคยเลือกไฟล์นะครับ เราก็จะมากดที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ browse ไปที่โฟลเดอร์ firmware software ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันคลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ กด Open แล้วโปรแกรมมันก็จะโหลด firmware package เหมือนสักครู่นี้นะครับ แต่ผมไม่กดแล้วนะครับมันจะเสียเวลา เพราะว่าใช้เวลา แตกไฟล์สักพักหนึ่งนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ เราปิดเครื่องก่อน กด volume volume ขึ้นกับ volume ขึ้นกับ power ค้างไว้นะครับ จะขึ้นแบบนี้กด power off ครับ ปิดเราเครื่องปิดสนิทนะครับ step แรก flash ROM นะครับ Official ROM เวอร์ชัน A75 ด้วย Research Download นะครับ ผมเลือกมาเรียบร้อยแล้วกด ปุ่ม Play ครับ ที่ตัวเครื่องก็ กด volume ขึ้นลงค้างไว้เสียบสาย แค่นี้ครับ แล้วก็รอให้มันแฟลชจนจบนะครับ นะครับ หลังจากแฟลชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะถอดซิมการ์ดออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันกลับมาหน้าล็อกอีกนะครับ ก่อนที่มันจะล็อกนะครับ โอเค เราทำข้อ 1 เสร็จแล้วนะครับ flash ROM Official A75 ด้วยResearch Tool นะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ หมดหน้าที่ของตัวนี้แล้วนะครับ ข้อ 2 นะครับ Unlock Region Code 16 Digit นะครับ โดยเช็ค status ก่อนนะครับ กดโค้ดตัวนี้นะครับ ดอกจันนะครับ ดู ให้กล้องด้วยนะครับ ดอกจัน sharp 39243 sharp จะเห็นนะครับว่าสถานะ Region Code TH เป็นล็อกนะครับ ยังขึ้นข้อความแจ้งเตือนล็อกอยู่นะครับ ก็ ขั้นตอนการปลด Region Code นะครับ ให้ใส่โค้ดให้เอา IMEI นะครับ ไปหาโค้ดนะครับ ในเว็บ RTC Tool นะครับ ฟรีนะครับ แต่ว่า จำเป็นจะต้อง User จะต้องไม่ expire นะครับ ล็อกอินไปปุ๊บนะครับตอนนี้ User ผมยังไม่หมดอายุนะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็มาที่ Network Unlock ครับ
นี่ไงแก้วนี้ว่างอยู่นี่
แล้วก็ใส่ IMEI นะครับ IMEI 1นะครับ เอา IMEI 1 IMEI 1ในIMEI นี่1ของเรานะครับตรงนี้นะครับ
บางๆล้างกระเพาะ
กรอกเข้าไปตรงนี้นะครับ
ข้าวไม่ได้กินเลย
867 1600 6022 9071 นะครับ กด unlock ครับ
เมื่อกี้กินอยู่แล้วแต่กูเตะบอลแม่งอ้วก
มันจะขึ้นว่า check success นะครับ ให้ไปเช็คที่ history นะครับ กดมาที่ unlock history ครับผม ก็จะเจอโค้ดของ IMEI นี้นะครับ region code เป็นโค้ดนี้นะครับ โค้ดนี้เราได้โค้ดมาแล้วนะครับ ก็ที่ตัวเครื่องครับ กด ดอกจัน sharp นะครับ 398 8691 sharp ครับ เห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมตัวเครื่องก็จะถามหา Unlock device นะครับ 16 digit code ตรงนี้นะครับ กล้องจะไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะครับโอเค เราก็ใส่โค้ดที่ได้นะครับ ใส่ให้ถูกนะครับ ย้ำว่าต้องใส่ให้ถูกนะครับ ใส่ทีละตัวช้าๆนะครับ D E C นะครับ 356 356 ครับ E A D E A D ครับ 0 D 0 D 5 A 5 A 269 เอ้ย 296 นะครับ 296 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้ดีนะครับหลังจากใส่เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ กดโอเคครับ ถ้า unlock ผ่านนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า device unlock นะครับเท่ากับเรา unlock SIM เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสถานะนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นล็อกนะครับ แล้วก็มาเช็คสถานะอีกทีหนึ่งนะครับดอกจัน sharp 39243 sharp นะครับนะครับ จากก่อนหน้านี้เป็นสถานะล็อกนะครับ ตอนนี้ขึ้นว่า no lock แล้วนะครับ ก็ให้ทำการใส่ซิม เช็คสัญญาณนะครับ ว่าเครื่องมีสัญญาณไหมนะครับ โอเค มันจะขึ้นล็อกไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องสนใจ ดูว่าเครื่องมีสัญญาณไหมถ้ามีสัญญาณปุ๊บ เราก็ข้ามไปทำข้อ 4 ข้อ 5 ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมสมมุติว่าเครื่องนี้ใส่ไปแล้วไม่มีสัญญาณนะครับ ไม่มีสัญญาณเราก็ต้องทำการเขียน RPMB นะครับ ผมจะสาธิตสมมุติว่าเครื่องตัวนี้ทำข้อ 2 แล้วไม่มีสัญญาณนะครับ ก็ต้องเขียน RPMB นะครับ RPMB ก็อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดโปรแกรม RTC Tool ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราทำข้อ 1 นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ flash ROM 0ด้วยเวอร์ชัน A75 ด้วย Research นะครับ ใส่โค้ด 10 Unlock Region ด้วย 16 Digit Code นะครับ ผ่านหน้าเว็บ RTC นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่ 3 นะครับ เช็ค Signal นะครับ เช็คสัญญาณว่ามีสัญญาณไหมนะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณให้เขียน RPMB นะครับ โอเค ขั้นตอนเขียน RPMB ก็มาที่ Unisoc ครับ เลือก chip type นะครับ ตัวนี้เป็น C33 chip type จะเป็น 612 นะครับ T612 นะครับ มาที่ Service ครับ มาที่ Data ครับ เราจะ Restore RPMB นะครับ RPMB ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เตรียมไว้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ RPMB fix no net no signal แล้วก็ fix lock permanent ด้วยนะครับ กดดู job ครับ ปิดเครื่องไปแล้วกดขึ้นลงค้างไว้เสียบสายครับตอนนี้เป็น custom นะครับ เป็น custom RPMB นะครับ ไม่ใช่ตัว custom ตัวเต็มนะครับ จะแฟดแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่นานเรียบร้อยนะครับ เขียน RPMB เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาดูนะครับว่าเครื่องมีสัญญาณไหมนะครับ นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำข้อ 3 นะครับตอนนี้จริงๆเครื่องมันมีสัญญาณอยู่แล้วเราข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าผมสมมุติว่าเครื่องมันไม่มีสัญญาณนะครับ ผมก็ เขียน PMB เข้าไปนะครับ เราจะไปข้อ 4 ข้อ 5 ได้ก็ต่อเมื่อตัวเครื่องนั้นนะครับ อยู่บนสถานะ เวอร์ชัน A75 แบบนี้นะครับ แต่ว่ามัน A75 อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราทำข้อ 1 นะครับ เราแฟลชเฟิร์มแวร์ A75 เข้าไปอยู่แล้วนะครับ กล้องมันไม่โฟกัส ช่างมันนะครับ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป โอเค เป็น A75 นะครับ มัน 75 แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเราแฟลชไปแล้วนะครับ แล้วก็ปลดล็อก Region Code ไปแล้ว แก้สัญญาณไปแล้ว เราจะไปข้อ 4 ได้ก็ต่อเมื่อเครื่องอยู่บนเวอร์ชัน A75 แล้วก็สถานะนะครับ สถานะจะต้องเป็น unlock นะครับ สถานะ region lock จะต้องเป็น no lock นะครับ 39243 sharp โอเค สถานะเป็น no lock นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ซิมมีสัญญาณเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงตามเงื่อนไขเรียบร้อยเราไปข้อ 4 เลยครับ Flash Custom ROM นะครับ หรือว่า ROM ปิด MDM นะครับ ก็มาที่หัวข้อไว้ครับ เลือก RTC Firmware ครับ แล้วก็เลือกเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับ Realme C33 จากเวอร์ชัน A75 นะครับ ไปเป็น P69 ด้วย RTC นะครับ ตัวนี้ สั่งแฟลชครับ ปิดเครื่องเรียบร้อยขึ้นลงค้างไว้เสียบสาย แล้วก็รอนะครับ หลังจากเครื่องหลังจากแฟลชเสร็จแล้วนะครับ flash ROM ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องจะติดดับติดดับนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้ปลดล็อกบูตนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับทำการ unlock boot loader นะครับ ก็จบส่งงานได้เลยนะครับ มาที่หัวข้อ service ครับ boot loader นะครับ หัวข้อนี้นะครับ unlock นะครับ unlock boot loader สั่งดู job ครับที่เครื่องนะครับ มันติดดับติดดับอยู่แล้วนะครับ ผมว่ากดขึ้นลงค้างไว้นะครับ คือช่วงจังหวะมันดับปุ๊บพอเราขึ้นลงปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าโหมดแฟลชให้เลยแบบนี้นะครับ พอ detect ปุ๊บผมปล่อย นะครับ รอโปรแกรมทำงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นบั๊กนะครับของโปรแกรมเดี๋ยวผมจะแก้ไขที่หลังนะครับ ขึ้นตัวแดงแบบนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็เราสนใจแค่ว่า unlock bootloader done นะครับ เช็คสถานะ bootloader เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิด verify DM verify เรียบร้อยนะครับ ก็ รอเครื่องบูตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะ กลับมาล็อกอีกไหมนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ผมจะใส่2ซิมเลยนะครับ ว่า complete ไหมนะครับ จริงๆมันก็เป็นขั้นตอนที่ผมทดสอบแล้วล่ะครับ ก็เครื่องจะอยู่บนสถานะ ROM ปลดล็อกนะครับ ROM ปลดล็อก เมื่อตัวเครื่องก็จะตัดอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ในระบบนะครับ เมนูอัปเดตด้านล่างสุดจะหายไปนะครับ แล้วก็ตัวแอปล็อกสั่งที่ว่าจะสั่งให้เครื่องล็อกนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัวเครื่องเวอร์ชันก็จะเป็น P69 ของโดย RTC นะครับ ที่เราแก้ไขไปนะครับ ก็ แค่นี้นะครับ ก็จบ ขั้นตอนการทำปลดล็อก C33 นะครับ ที่ว่าปลด แบบไหนมาก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะมีอาการ ขึ้น Network Permanent นะครับ หรือว่าไม่มีสัญญาณนะครับ หรือว่า กลับมาล็อกอะไรยังไงแล้วแต่นะครับทำแค่ 5 ขั้นตอนนี้จบนะครับ flash ROM 0นะครับ ด้วย Research Download นะครับ Unlock Region Code นะครับ โดยใช้ IMEI ของเครื่องนะครับ กดดูในตัวเครื่องนะครับ ที่หน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บ RTC แล้วจำเป็นจะต้องล็อกอินนะครับ แล้วก็ User นั้นจะต้อง ใช้งานอยู่นะครับ ถ้า expire ก็จะเช็คไม่ได้นะครับ กรณีเช็คแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ผม ยกตัวอย่าง IMEI ซ้ำนะครับ กดเช็คปุ๊บมันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า IMEI มีการเช็คแล้วนะครับ ให้ไปเช็คที่ History นะครับ ก็กดที่ History ครับ แล้วเอา IMEI มา search นะครับ ก็จะเจอโค้ดนะครับ ประมาณนี้ หลังจากใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่ซิมเช็คสัญญาณมีไหมนะครับ มันจะเจอบางเครื่องที่ผ่านสงครามมานะครับ หมายถึงว่าโดนเล่น RPMB มาโดนเล่น NV มาโดนเปลี่ยน IMEI unlock มาหลายๆรอบด้วยโปรแกรมอื่นนะครับ ก็จะทำให้เครื่องไม่มีสัญญาณนะครับ ให้ทำการเขียน RPMB ที่อัปโหลดให้เข้าไป1ครั้งแล้วเช็คสัญญาณนะครับ ถ้าเกิดสถานะเป็น unlock แล้วสัญญาณมีแล้วนะครับ อยู่บนสถานะเวอร์ชัน A75 แล้วก็ flash ROM ปลดล็อกได้เลยครับ แล้วก็ unlock boot นะครับ จบนะครับ อันนี้ส่งงานได้สบายใจนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ